เราเป็นพรรคที่เอาประชาธิปไตยไม่เอาลุง
คอร์รัปชันในไทยเท่าที่คุณสุพันธ์ทราบมันหนักขนาดไหน
หนักมากทุกเรื่องที่เกี่ยวกับราชการเกือบจะมีใต้โต๊ะเกือบหมด ถ้าเสียเปรียบแล้วระยะยาวได้ประโยชน์ผมก็ยอมคนที่คู่แข่งผมมาเป็นพวกผมหมดเลย
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ Woody และทีมงาน Woody World ขอกำลังใจจากทุกคนหน่อยนะครับ เพียงแค่กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาพวกเรามีคลิปใหม่ๆขึ้นมา ทุกคนจะได้รับรู้นะครับ ฝากด้วยนะครับทุกคนกดเลยครับ กดสิ กดนะ กดยังอ่ะ กดหน่อย please กดนะครับ โค้งสุดท้ายเป็นยังไงบ้างไหนลองเล่าซิบรรยากาศ
ผมว่าโค้งสุดท้ายมันก็ก็ตื่นเต้นดีนะครับเพราะทุกคนก็พยายามจะใช้สภากำลังของตัวเองที่เข้ามาแต่ว่าวันนี้เองก็ต้องยอมรับมันก็มีความชัดเจนนะครับคนจะไม่เลือก
เออ ครับ ครับ
นะขาซ้ายขวามันก็จะเป็นมาแบบนี้แต่เราก็พยายามให้เราเป็นตัวสอดแทรกว่าเราเป็นพรรคที่เอาประชาธิปไตย
ครับ
นะครับไม่เอาลุงนะครับและเราก็พยายามที่จะมองว่าเราน่าจะเป็นผู้ประสานได้
ครับ
ในทุกเรื่องนะครับก็ก็มองไปเพราะคุณหญิงเองก็
ครับ
ถ้าแคนดิเดตนายกด้วยกันผมว่าคุณหญิงก็เหมาะสม
ครับ
เท่าที่ดูนะกับคนอื่นเรามีประสบการณ์เราเป็นพรรคใหม่ก็จริงแต่เราก็เป็น
ครับ
เป็นเป็นผู้ที่มีประสบการณ์
ขอย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยทำธุรกิจใหม่ๆเริ่มเป็น
ครับครับ
เอส เอ็ม อี
ครับผมเริ่มจากเล็กๆอยู่แล้วธุรกิจ เอส เอ็ม อีเล็กๆเลยเหมือนสตาร์ทอัพคล้ายๆ
ตอนนั้นทำอะไรครับ ตอนนั้นทำอะไรครับ
จริงๆแล้วเนี่ยผมรับมาจากคือร้านเครื่องเขียน
ครับ
นะครับคุณพ่อคุณแม่ทำร้านเครื่องเขียนขายส่งอะไรเงี้ยแล้วก็ทำสมุดผมก็รับมาจากช่วงเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
เป็นร้านเครื่องเขียนแล้วก็มาดูว่าไอ้สมุดนักเรียนเนี่ยมัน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 ค่อนข้างเหนื่อยนะครับเครดิตก็ยาวปีหนึ่งทำสักสอง สองครั้ง
ครับ
ขายดีสักสองครั้งเครื่องเขียนมันก็ ก็มันไม่หวือหวา
เออ
แล้วผมก็แต่ว่าด้วยการทำธุรกิจผมก็คอมพิวเตอร์มาใช้ตั้งสมัยแรกๆยุคบุกเบิกเลย
ครับ
ผมก็อยากจะเออดูว่าผมเป็นคนชอบอะไรใหม่ๆก็คอมพิวเตอร์มาใช้แล้วก็รู้สึกไอ้คอมพิวเตอร์นี่มันใช่
อืม
เพราะมันสามารถที่เมื่อก่อนเราลงบัญชีต้องด้วยมือมือต้องต้องใช้ liquid ลบเลยมันเรียก report ก็ไม่ได้แต่คอมพิวเตอร์มันเรียกได้
ครับ
เราก็บอกไอ้นี่มันต้องเป็นเป็นอะไรที่ต้องมาแน่ในอนาคต
และบริษัทที่เข้าตลาดคือบริษัท
บริษัทคือทั้งสองบริษัทคือจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ทำพยายามทำพวกกระดาษคอมพิวเตอร์ก่อนเพราะเราทำสมุดนักเรียนทำกระดาษคอมพิวเตอร์แล้วก็เริ่มทำ
ครับ ครับ
supply เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เหมือน gadget ตอนนี้
ครับ
เมื่อก่อนมีดิสเกตมีกล่องใส่ดิสมีอะไรผ้าคลุมทำความสะอาดคอมพิวเตอร์มีครบหมด
เออ
เป็น gadget รายใหญ่ก็เลยมีคนอยากจะมาเปิดฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ก็เลยมาชวนผม
ครับ
เขาก็เปิดร่วมกันอีกอีกบริษัทหนึ่ง
ที่ที่ถามเพราะว่าเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จบริษัทอยู่ในตลาดนะครับชีวิตก็โอเคแล้วนะครับทำไมถึงตัดสินใจเข้าการเมืองคุณสุพันธ์
คือจริงๆแล้วพอดีผมได้เป็นประธานสภาอุตสาหกรรมเพราะว่าด้วยธุรกิจเราโตขึ้นเราเข้าสู่ตลาดในสิ่งพิมพ์เราก็ได้เป็นประธานสภาอุตสาหกรรมก็
ครับ
ก็ช่วงสภาอุตสาหกรรมก็ยังไม่คิดว่าจะจะเล่นการเมืองเพราะว่าถือว่าเราก็ หลักเราคือจะช่วยคนตัวเล็กเพราะบริษัทเราอยู่ในตลาดตั้งหลายบริษัทละแล้วยอดขายเราหลายหมื่นล้านเราก็บอก แต่ว่าพอมาปัญหาก็คือช่วงโควิดผมมองแล้วเห็นรัฐเนี่ยการทำงานนี่การตัดสินใจของรัฐเนี่ยมีปัญหา
อืม
เพราะว่าช่วงโควิดเรื่องวัคซีนเรื่องหน้ากากทุกอย่างนี่รัฐช้าไปหมดเลย
อืม
ซึ่งเราเตือนไว้ก่อนเพราะผมมีโอกาสร่วมประชุมกับท่านนายกเตือนตั้งแต่เรื่องวัคซีนควรเป็นวาระแห่งชาติเรื่องการสั่งซื้อวัคซีนผมแม้แนะนำว่าถ้าบริษัทผมยินดีซื้อวัคซีนเลยถ้าตอนนั้นวัคซีนออก ผมว่าซื้อเราก็ยินดีจ่ายเพราะว่าผมต้องการให้พนักงานผมทุกคนได้ฉีดวัคซีนแล้วผมก็ขายของได้ง่าย
ครับ
ก็เหมือนกับไม่ได้ตามโดยเฉพาะเรื่องของหน้ากากก็ไม่ทันโควิดพอวัคซีนเนี่ยมีปัญหาพอพอเราเริ่มแรงปุ๊บวัคซีนไม่มี
อืม
แล้วมีหลายบริษัทหลายแห่งเนี่ยติดต่อผมว่ามีวัคซีน
ครับ
พอทั้งโรงพยาบาลทั้งทูตต่างประเทศบางทีบอกวัคซีนเขาเหลือเอาเข้ามาไม่ได้ ติดกลไกที่เราล็อกกันเองต้องผ่านองค์การเภสัชคนตายเยอะแล้วผมก็อยู่ในเหตุการณ์ตลอดเวลาคนมาขอเรื่องโรงพยาบาลเรื่องอะไรผมเลยคิดว่าโอ้โหอำนาจรัฐมันทำให้คนเสียหายเยอะนะ
ครับ
แล้วก็ล็อกดาวน์สามปีทุกคน เหนื่อยหมด
อืม
แม้แต่ตอนช่วง ช่วงปีที่แล้วผมบอกให้เปิดเลย เปิดแต่มกรากุมภาบอกให้เปิดเลยเพราะว่าตอนนั้น คือเรารู้แล้วคนฉีดวัคซีนไม่มีปัญหาแล้ววัคซีน เอ่อผมผมเช็คตัวเลขมา เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าคนที่ตายนะ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์คือไม่ฉีดวัคซีน แต่เราไม่ไม่ไม่พยายามดันเพราะผมถามในคอมอ
ก็คือ
แล้วไม่พยายามเปิดประเทศมันก็เปิดช้าทุกคนก็เสียหายหมด
พอเห็นว่ามันแบบมันไม่ไปไหนเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่า เราอยากทำอะไรละ
ผมเลยคิดว่า ผมต้องลงการเมืองขนาดตอนแรกผมผมเป็นสนชก่อนนะตอนตอนตอนปฏิวัติเขาก็ตัวแทนภาคเอกชนไปเป็นสนชผมก็เออเห็นมันไม่มีอำนาจแต่ว่าผมก็เฉยๆนะ
อืม
เพราะว่าตอนหมดสมัยสนชเขาให้ผมเป็นสว ผมไม่เป็น เพราะว่าผมเจอโควิดมาผมเห็นแล้ว ว่าโอ้คุณแก้ปัญหาอย่างนี้ผมผมรับไม่ได้ที่จะไปยกมือให้
อืม ครับ
ผมก็เลยไม่เป็น
อืมมันมีประโยคหนึ่งที่น่าจะติดตัวของคุณสุพันธ์เลยก็คือ คำว่า เทคโนโลยี
ครับ
ดูเหมือนเป็นคนที่ เปลี่ยนตามโลกตลอดเวลาเลย
ใช่เพราะเราเปลี่ยนธุรกิจเราต้องเปลี่ยนเร็วมากเพราะบริษัทผมเนี่ยสิ่งพิมพ์ผมยังกำไรอยู่เลยปีนี้ทุกปีปีแล้วก็ยังกำไรดีขึ้นด้วยเพราะเราเปลี่ยนตามเทคโนโลยีจากสิ่งพิมพ์เราเปลี่ยนเป็นเรื่อง
แล้วก็เร็วมากเรื่องเทคโนโลยี ครับ
security เป็น digital print เป็นอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
เป็นเป็นแพลตฟอร์มเป็นอะไรพวกนี้เราทำหมด
ครับ
เพราะเราต้องเปลี่ยนเพราะว่าเราผมเป็นคนชอบอะไรใหม่ๆแล้วดูแล้วต้องเปลี่ยนอย่าง ไอ ที บริษัท ไอ ที ที่เราเป็น distributor ตอนนี้เราทำเป็นเปลี่ยนเรื่องเราทำ gaming เป็น e-sport แล้วก็เรื่องอุปกรณ์ gaming เราก็ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็จะมองเห็นว่าอะไรโลกมันจะเปลี่ยนเราต้องรีบเปลี่ยนก่อน
ในแง่ของการเมืองคิดว่ามันต้อง มีอะไรใหม่ๆเข้ามา
ผมว่าเทคโนโลยีสำคัญ
อืม
เพียงแต่เราไม่ได้ใช้ ผมพูดเรื่อง e-government ตั้งแต่ตอนผมเรียนบปปีสี่เจ็ดตอนทักษิณเป็นนายกมาฟังผมเนี่ยผมบอกว่ารัฐบาลต้องเป็น e-government ตอนนั้นอินเทอร์เน็ตเพิ่งมีใหม่ๆแจ็คหม่ายังไม่เกิดเลย
อืม
ผมว่าต้องทำเรื่อง e-government นะครับเพราะว่าเรามีอินเทอร์เน็ตแล้วแพลตฟอร์มทุกอย่างผมผมขอใบอนุญาตโรงงานผมไปที่เดียวจบเลยได้ทุกอย่างนะครับทั้งจดทะเบียน แวต ทุกอย่างต้องเป็น
อืม
e-government ให้หมด
ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับเมืองไทยมี e-government ไหมฮะ
ก็ทำแบบรุ่นร้อนของใครของมันไง มันก็ไม่มีใครสามารถที่จะ one stop service ได้เพราะฉะนั้นผมจะเข้าไปบี้ตรงนี้
จะทำเรื่องนี้
ใช่ผมจะผมมองเรื่อง data one เราจะต้องมีเทคโนโลยีที่เรามันมีอยู่แล้วเทคโนโลยีเราสามารถจะดึงข้อมูลเข้ามาเชื่อมต่อ
อืม
แล้วถ้าผมเป็นนะหน่วยงานไม่ไหนไม่ยอมหนึ่งห้าเจ็ด เพราะวันนี้มันไม่ยอมปล่อยกันเราไม่เอาจริง
อืม
ถ้าทุกอย่างลงมาที่ ไอ ซี ที หมด ไอซี
ครับ
ที มีทุกคน database ทุกอย่างก็โปร่งใสทุกอย่างมันก็รวดเร็วขึ้น
ครับ
government ทุกอย่างมันก็ได้ง่ายขึ้นถูกไหม
ครับ
ถ้าไปขอใบอนุญาตอะไรทุกอย่างมันอยู่ตรงนั้นหมด
ครับคนจะพูดเสมอก็คือ คุณสุพันธ์เนี่ยเป็นเป็นเป็นเจ้าพ่อ Connection
คือไม่ถึง connection ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีปัญหาใครไม่ทะเลาะใครผมทำธุรกิจก็ไม่แข่งกับใครคือแข่งคู่แข่งผมก็ไม่ทะเลาะด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะครับผมจะเป็นคนที่บอกเออถ้าถ้าเสียเปรียบแล้วระยะยาวได้ประโยชน์ผมก็ยอม
อืม
นะครับคือคือ
เสียเปรียบแต่ได้
ระยะยาวได้ประโยชน์เออ
ระยะยาวได้ประโยชน์ผมยอม
ก็ก็ยอมไม่งั้นเนี่ยมันก็ดีลกันไม่จบ
จริงๆแล้วเรื่องธุรกิจเนี่ยการเสียเปรียบก็น่าจะเป็นเรื่องโอเคแล้ว
คือคนเรามันไม่ยอมไงมันต้อง equal ไง
เพราะทุกคนคิดว่าต้องได้เปรียบตลอดเวลา เออ
เออ equal ไม่ได้ถ้าถ้าถ้าคุณคุณคุณไม่ได้เหนือเขา มันถามว่าคุณต้องการเขาหรือเขาต้องการคุณ
อืม
ใช่ไหมมันก็อย่างนี้ผมยังมองว่าผมเคยพูดกับท่านนายกนะบอกว่าจริงๆเนี่ยผมเข้ามาสภาอุตสาหกรรมเป็นประธานผม ละลายพฤติกรรมหมดเลย คนที่คู่แข่งผมมาเป็นพวกผมหมดเลย
ครับ
คือต้องให้เขายืนได้ ไม่ใช่ไปไล่บี้เขาเอาคุณคู่แข่งผมผมไม่เอาคุณคุณไม่ใช้งานคุณ มันก็จบเรามีอำนาจน่าจะให้โอกาสเขาแล้วเราก็ยิ่งยิ่งมีอำนาจ
มองการทำงานของเราเนาะนะฮะนะคนรุ่นใหญ่อย่างเงี้ยต้องใช้คำนี้เราจะดูแลอนาคตยังไงเพราะว่ามันก็มีรุ่นหลังเยอะมาก ที่เขาโตขึ้นมาแล้ว
โอ้ยเราต้องฟังเขาเลย เด็กรุ่นหลังมันเก่งกว่าเราแน่นอน ผมเนี่ยทำไมผมถอยจากธุรกิจได้ผมมองลูกผมเก่งกว่าผม ในอนาคตตอนตอนที่ผมปล่อยวางผมบอกเลยพอผมเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมผมรู้ว่าผมจะดีดตัวออกมาผมคุยกับ partner เลยว่าวันนี้ นะให้ลูกผมเป็น ซี อี โอ เขาไม่ยอมเลยนะ partner ผมไต้หวันนี่ไม่ยอมผมเอ้ยผมก็เลยต้องบอกว่าผมอะ เป็นประธานสภาอุตสาหกรรมเป็น ซี อี โอ ไม่ได้คือหลอกเขาอะแต่ผมเพื่อให้ลูกขึ้นแต่แล้วผมก็พอเขาเอางี้ก็ให้ลูกเป็นนอมินีเอาได้เป็นนอมินีแต่ผมต้อง run อยู่ข้างหลัง แต่ผมรู้ว่าถ้าผม run ต่อไปจะสู้ลูกไม่ได้
อืม
ผมประชุมพนักงานบอกทั้งหมดเลยผมบอกว่าลูกผมจะทำได้ดีกว่าผมแน่นอนเพราะเขามีพลัง
อืม อืม
เด็กรุ่นใหม่มันมีพลังอะมันถึงก้าวมามองผมไม่มีพลังแล้วไปคุยกับลูกค้าไปเอาใจลูกค้าเราโตแล้วไปเอาใจ vendor ไปต่อรองนู้น บินไปประชุมเยอะแยะไปหมด เราไม่ใช่วิสัยเราเริ่มเบื่อต้องต้องยอมเราเริ่มเบื่อ
ดูเหมือนไทยสร้างไทยอยากจะมาเป็น supporter
คือเรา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 เป็นคน ต้องการเป็น supporter ไม่ต้องการให้ประเทศมีปัญหาแล้วแล้วเพราะว่าเราเห็นแล้วว่า คือผมมองนะคือผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนแต่ผมไม่ได้คิดว่าอยากนำเป็นอยู่การเมืองผมมองว่าวันนี้ประเทศเราไปไม่ได้ถ้ามันการบริหารการจัดการแบบลุงเนี่ย เขามองไม่เห็นอนาคตเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงด้วย
คอร์รัปชันในไทยเท่าที่คุณสุพันธ์ทราบมันหนักขนาดไหน
หนักมาก
ขนาดไหนวู้ดดี้อยากเห็นภาพเพราะวู้ดดี้ว่าคนดูหลายคนอาจจะยังนึกภาพไม่ออกในวงการเองเขาอาจจะยังรู้เขาก็รู้กันอยู่ว่ามันเป็นยังไงเนาะ แต่ว่าคนที่ไม่เห็นภาพเนี่ยมันประมาณไหน
คือเราอยู่เอกชนเราเห็นนะทุกเรื่องที่เกี่ยวกับราชการเกือบจะมีใต้โต๊ะเกือบหมด นะครับประชาชนเองก็จะเจอปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นค้าขายหาบเร่แผงลอยทุกอย่างนะครับมันก็มีโอกาสมีคอร์รัปชันหมดเลยมันกลายเป็น เรื่องกึ่งปกติ
อืม
ซึ่งมันไม่ควรเป็นอย่างนั้น มันแย่เพราะฉะนั้นประเทศเรากำลังเศรษฐกิจกำลังตกต่ำ การตัวชี้วัดการเศรษฐกิจการตกต่ำคืออะไร คือเรื่องของยาเสพติด เรื่องของขโมยกระโจร เรื่องคอร์รัปชันสามตัวนี้คือตัวชี้วัดของ ของสภาพเศรษฐกิจที่แย่
อืม
และเราเคยมียาเสพติดที่เยอะขนาดนี้มาก่อนไหม นี่คือปัญหา คอร์รัปชันเราเคยเจอแต่ไม่ก็ไม่ได้หนักเท่านี้
อืม
เพราะทุกอย่างเนี่ยคนมีอำนาจรัฐมีส่วนร่วมหมด
อืม
อันนี้คือปัญหา ถ้าคนมีอำนาจรัฐแล้วแล้วตัดสินใจว่าฉันไม่เอา นะโดยโดยไม่บอกฉันไม่เอาคนเดียวนะต้องไม่เอาทั้งทีมทำให้ดีทำให้เกิดผมว่าช่วยกัน มันเกิดแน่ถ้าเอาจริงเอาจังฟันตัวใหญ่ๆนะครับลดความเหลื่อมล้ำไม่ให้ตัวเองยังเอาผลประโยชน์จากจากจากกติกา เนี่ยโดยที่ไปเอากับพวกนายทุนใหญ่อะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็เสียหายหมด
อืม
อย่างเงี้ยมันมีทั้งคอร์รัปชันทางตรงคอร์รัปชันเชิงนโยบาย คอร์รัปชันการโกง อย่างเงี้ยมันอยู่ไม่ได้ประเทศอ่ะ
แต่พอมันเป็นส่วนหนึ่งของรากฐานไปแล้วเนี่ย การที่จะถอนรากถอนโคนเนี่ยมันก็ต้องอาศัยความเด็ดขาดพอสมควร
ถูกความเด็ดขาดจำเป็นต้องมีนะครับในเรื่องคอร์รัปชันความร่วมมือต้องมี
อืม
นะครับแต่ว่าทำยังไงให้ชีวิตคนเหล่านี้ดีขึ้น คือต้องยอมรับว่าคาดการเราเนี่ย หนึ่งจำนวนเราเยอะไป ในในหลายส่วนสองรายได้เราต่ำไป
จำนวนเราเยอะไปหมายความว่า
คือจำนวนข้าราชการเยอะเกินไป
อืม
แต่ รายได้ต่ำไป
อืม
เพราะฉะนั้นเราควรจะลดจำนวนข้าราชการมาใช้เทคโนโลยีมาแล้วก็เพิ่มรายได้ให้เขา
ครับ
เพิ่มศักดิ์ศรีให้เขา
ครับ
นะครับโดยเฉพาะพวกคนตัวโตๆต้องเล่นก่อนพวกโตๆที่กินคอร์รัปชันต้องฟันก่อน
อืม
ต้องฟันโตคุณไปฟันตัวเล็กตัวจิ๊บจ้อยเนี่ยไม่มีปัญหาต้องฟันระดับนายพลระดับผู้บัญชาการระดับพวกนี้คุณต้องเอาให้ได้
อืม
นะครับต้องฟันให้ได้ไม่งั้นมันก็ตายหนี้ครัวเรือนเราสูงไปที่สุดในประวัติศาสตร์อันนี้คือตัวชี้วัดถ้าผมผมคิดว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้การเมืองดีเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะทำให้ บ้านเราจมดินเลย
ครับ
เพราะว่า ทุกคนเป็นหนี้หมดเพราะทุกคนเป็นหนี้หมดจะเจอเหตุการณ์
อืม
สามสี่ เหตุการณ์ที่ผมพูดไปแล้ว
อืม
นะครับไม่ว่ายาเสพติดเรื่องโจรเรื่องอะไร
ครับ
อันนี้น่ากลัวมากผมบอกตัวนี้คือน่ากลัวและหนี้นอกระบบกำลังโตอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มีบริษัท leasing บริษัท leasing ยังไงก็โตเนี่ยน่าน่ากลัวแต่ว่า leasing โตไม่เป็นไรหนี้นอกระบบโตนี้น่ากลัวที่สุด ต้องขจัดวงจรนี้ให้เร็วที่สุด
ในแง่ของกลยุทธ์ไทยสร้างไทยได้มีโอกาสคุยกับพรรคไหนหรือยัง
ผมไม่เกี่ยวกับการต้องขอโทษนะเพราะผมไม่เป็นนักการเมืองเพราะฉะนั้นการเรื่องคุยกับพรรคไหนเป็นหน้าที่ของคุณหญิงครับ
อืม
ผมเองอาจจะไม่ได้ก้าวล้ำถึงตรงนั้นผมเพียงแต่เสนอนโยบายถ้าวันนี้นะผมก็บอกถ้ารัฐบาลทำดีผมก็ไม่อยากเป็นนักการเมืองเป็นให้เปลืองตัวหรอ
อืม
ผมก็ไม่อยากเป็นเพราะว่าสวผมยังไม่เป็นเลย
อืม
นะครับแล้วมีเอกสารชัดเจนนายกมีทั้งมีจดหมายมาแต่งตั้งผมเป็นสวผมขอลาออก เพราะว่าถ้าการเมืองดีทุกอย่างดีผมไปเที่ยวผมอยู่สุขสบายไปไหนก็สบายผมไม่ต้องห่วงลูกห่วงหลานผมผมก็ใช้ชีวิตสบายปกติผมไม่ต้องมาเดือดร้อนอะไร เพราะผมเป็นคนไม่ได้ต้องการอยากได้แค่ดีในเรื่องตำแหน่งอยู่แล้ว
คุณหญิงโน้มน้าวคุณสุพันธ์ยังไงถึงได้มีโอกาสเข้าพรรคไทยสร้างไทย
คือจริงๆ ผมรู้จักท่านอาจารย์สมคิดก่อนทำงานด้วยกันก็เห็นอยู่แล้วแกก็พยายามทำอ่ะนะแต่ว่าคือคือคือนโยบายเนี่ยผม จะเห็นอีกอย่างเพราะคุณหญิงเขาจะมองนโยบายเรื่องช่วยคนตัวเล็ก แล้วเขาก็มองว่าเออคือเรื่องเศรษฐกิจผมมีโอกาสที่จะชี้นำได้ผมก็ถึงตัดสินใจเข้ามานะครับว่าเออผมเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจโอเคถ้างั้นถึงพรรคเล็กผมไม่ได้
อืม
ไม่ไม่ได้กังวล
ครับ
นะครับแต่ว่าวันนี้ผมไปพูดเยอะๆ ทำให้หลายคนก็มีนโยบายออกมาคล้ายๆกัน
อืม
ก็ไม่เป็นไร
อืม
นะครับมันคล้ายกันมันดีกับประชาชนถ้าคุณเอาไปปฏิบัติ
ครับ
ถูกไหมครับไม่ว่าเรื่องแก้หนี้เราพูดมาก่อนเรื่องหลายเรื่องที่เราคุยมานะครับวันนี้ก็เริ่มมีนโยบายเหล่านี้ออกมา
ถ้ามีคนถามว่าเราจะสู้เด็กรุ่นใหม่ได้ยังไง เราจะตอบว่า
โอ้ผมไม่คิดจะสู้เด็กรุ่นใหม่ผมคิดว่าเราต้องร่วมมือกับเด็กรุ่นใหม่ ต้องรู้ว่า pain point เขาคืออะไรเขาอยากได้อะไรนะครับแล้วร่วมกันแก้หาวิธีการที่ให้มันมัน save save ด้วยกันทั้งทั้งสองฝ่าย
ครับ
นะครับไอเดียดีๆเด็กรุ่นใหม่เยอะครับ นะครับแต่ว่าเราเองเป็นนั่งร้านได้เรามีประสบการณ์นะครับเราช่วยกันนะครับมันต้องช่วยกันทุก generation มันมีความเก่งความรู้ความสามารถของมันเอง
อืม
มันมาแยก generation คนนี้เก่งกว่า generation นี้มันเป็นไปไม่ได้
อืม
อยู่ที่เราจะใช้ generation แต่ละ generation ให้เกิดประโยชน์ได้ยังไงเพราะฉะนั้นผมอยู่เนี่ยคือสร้าง generation อย่างเดียวคือเราต้องสร้างคนรุ่นใหม่เพราะผมสร้างลูกผมเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะลูกผมนะผมเคยพูดตลอดเวลาว่าตอนผมบริหารธุรกิจลูกผมไม่เก่งผมบอกลูกถ้าวันใดมีคนนี้เก่งเป็น
ครับ
ซี อี โอ ได้ลูกต้องถอยนะถ้าลูกไม่เก่งจริง
ครับ
ต้องอย่างนั้นครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นทุก generation เราต้องให้ความสำคัญเขาต้องฟังเขานะว่าเขาคิดอะไรเพราะหลายเรื่องเนี่ยที่ผมได้มาเพราะคิดฟังจากเด็ก
อืม
ฟังจากคนรุ่นใหม่ e-sport ผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นเลยแต่ผมทำ
เออ
e-sport ได้ใหญ่ที่สุดเพราะผมรู้อันนี้คือ new generation เพราะว่าเด็กออกไปเตะบอล น้อยกว่าเด็กที่นั่งเล่นเกมมันเห็นอยู่แล้ว
เออ เออ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้นี่มาแน่เราทำให้มันเป็นเป็นกีฬาทำให้มันเป็นอาชีพมันก็จะเติบโตขึ้นมาอย่างแน่นอนอย่าทำให้มันเป็นแค่เกมเกมเพื่อสนุกสนานอย่างเดียว
อืม ครับ
มันมีโอกาสทำเป็นอาชีพเยอะแยะไปหมด
สมบูรณ์แบบครับ